ไก่หัวช้างนี่ไข่เร็ว ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์สามเดือนครึ่งก็ไข่แล้วเนื้อหวานมันน้อย หนังอะนะคะ หนังติดมันได้น้อยมาก แล้วก็เนื้อหวานมาก เป็นไก่ที่อึดมาก อึดมากเขาจะไม่ค่อยเป็นอะไรเลย มีเยอะค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีหลายสี
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านโชคไก่ไข่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ไก่ไข่จากไก่ไข่ไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริด
ค่ะ ค่ะ
อายุได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์ ไม่ถึงอาทิตย์ดีหรอกประมาณสักสามถึงสี่วันอันนี้
อ่า
แต่อันนี้นี่ยังต้องอบไฟนะคะ ต้องส่องไฟให้มันส่องใต้ตรงให้ให้ใกล้ๆส่องไฟใกล้ๆให้ใกล้ๆตัวไก่
ค่ะ
เดี๋ยวพอมันไก่มันร้อนนะคะ
ค่ะ
ไก่มันร้อนเดี๋ยวมันจะหนีเอง
ค่ะ
แล้วมันจะ
ค่ะ
อ่า ไก่มันจะได้วิตามินซีแล้วมันจะแข็งแรง
ค่ะ
ช่วยเรื่องระบบการย่อยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องระบบการย่อย แล้วก็ช่วยให้มัน อ่า กินอาหารทั้งวัน พอไก่มันกินเยอะกินเก่ง มันก็จะแข็งแรง
ค่ะ
มันจะ มันจะต้านทานโรคได้ ไก่
ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคา ห้าสิบห้า บาทจ้ะ
ค่ะ
อ่า ส่วนไก่ไข่ ไก่ไข่ ไก่เล็กนี่นะคะ ต้องใช้น้ำแดงช่วยนะคะ บี สิบสอง
อ่า
อันนี้คือเรียกว่า บี สิบสอง นี่ ใช้ B ต้องใช้ บี สิบสอง ตลอด
ค่ะ
อ่า ใช้ บี สิบสอง ที่เขาเขียนว่าห้ามใช้ในไก่ไข่ แต่จริงๆแล้วว่า บี สิบสอง ใช้สำหรับไก่ที่ยังไม่ไข่ แต่ถ้าเกิดไข่แล้วห้ามใช้
ค่ะ
อันนี้เป็นไซส์สามอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ไซส์สามอาทิตย์ อันนี้เป็นไซส์ที่รอดแล้ว เป็นไซส์ที่ไม่ต้องอบไฟแล้ว ไม่ต้องส่องไฟ
ค่ะ
เลี้ยงได้เลย ไซส์รอดแล้วค่ะ สามอาทิตย์ตัวละ หกสิบห้า บาทจ้ะ
ค่ะ อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูมเลิฟเบิร์ด cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านจะอยู่ที่จตุจักรค่ะ หรือสามารถสั่งทางออนไลน์ เรามีปักตะกร้าและก็แนบลิงก์ไว้ให้นะคะ
อันนี้เป็นไก่เบตงนะคะ ไก่เบตง
ค่ะ
ไก่ใช้เนื้อค่ะ ไก่ใต้
ค่ะ
เอ่อ ไก่เบตงที่เนื้อมันจะมันน้อย มีมันน้อย เนื้อแน่นมันน้อย ไก่เบตงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเป็นไก่ที่ตัวใหญ่ ขนก็จะมีตอนที่เขาโตเต็มที่แล้วจะมีขน อันนี้เขายังไม่ อันนี้เดี๋ยวเขาจะสลัดขนทิ้งนะคะ อ่า จะมีขน ขนอ่อน จะสลัดขนอ่อนทิ้งแล้วก็มีขน ขนแข็งขึ้นมา แล้วก็ขนก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีขน
ค่ะ
ไก่เบตงเนาะ ขนจะออกตอนที่ว่าเขาโตแล้วถึงจะมีขน จะต่างกับไก่ไข่ ไก่ไข่ที่ขนเขาจะออกเนี่ย อันเนี้ยขนก็จะออกเลย
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ราคาจะไปตามอายุของมันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ อายุเยอะกว่านี้ก็จะราคาสองร้อย ราคาไปตามอายุเลย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นไก่เหลืองหางขาวนะคะไก่สวยงามสายประกวดค่ะสวยมากเขาจะก็จะตอนนี้อายุหนึ่งเดือน
ค่ะ อ๋อ หนึ่งเดือน
ค่ะอายุหนึ่งเดือนเดี๋ยวโตขึ้นมาแล้วก็จะสวยนะคะก็จะมีหุ่นที่สวยงามเป็นสายประกวดค่ะไก่สายประกวดใส่ไก่สวยงาม
ค่ะ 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 มีเยอะเลยอะวันเนี้ย
ตัวมีเยอะค่ะมีเยอะตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ มีเยอะเลย
ราคาจะขึ้นตามตามอายุของมันนะคะ
ค่ะ
พออายุเยอะเยอะขึ้นถ้าเกิดเจ๊ขายเหลือไม่หมดก็จะอายุก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ
นิดนึงไม่เยอะค่ะมาดูกันได้ค่ะมีเรื่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เป็นไก่ซิลกี้นะคะไก่ซิลกี้เมกา
ค่ะ
ขนฟูไก่ซิลกี้เมกาจะขนฟูหน้าเขาจะฟูเหมือนตุ๊กตาค่ะ
ค่ะ
ตัวละสามร้อยบาทคู่ละห้าร้อยบาทจ้ะ
มีเยอะเลยนะวันนี้
มีเยอะค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะมีหลายสีไก่ญี่ปุ่นเป็นซิลกี้ญี่ปุ่นขาจะยาวค่ะขาจะยาวถ้าเป็นซิลกี้อเมริกาขาจะสั้นเตี้ยแต่ถ้าเป็นซิลกี้ญี่ปุ่นนี่ขาจะยาวคือยาวยาวเยอะแหละยาวเป็นอย่างเงี้ยยาวเป็นยาวเป็นสองนิ้วเลยค่ะยาวแล้วก็ช่วงขามันจะไม่สวยเท่ากับไก่ซิลกี้อเมริกาจะดูได้เลยสังเกตได้เลยแล้วขนของไก่ซิลกี้ญี่ปุ่นมันจะไม่ละเอียดเท่ากับอันนี้มันเหมือนขนไหมเลยค่ะเป็นขนไหมซิลกี้อเมริกาจะสังเกตง่ายกว่าอันนี้ก็เป็นซิลกี้อเมริกานะคะอันนี้มีหลายสี
ค่ะ
มีสีน้ำตาลสีเทาสีขาวด่าง
ค่ะ
ด่างจุดดำ
อ่า มีหลายสีเลย
มีหลายสี
ค่ะ
ราคาราคาราคาเดียวกันค่ะสามร้อยราคาเดียวกันคู่ละห้าร้อยบาท
ราคาเดียวกัน ค่ะ อา มีให้เลือกหลายสีเลย
มีให้เลือกหลายสีมาได้เลยค่ะมาดูได้เลยมาดูที่ร้านเลย
มีเข้ามาตลอดนะคะ
มีเข้ามาตลอดเลยค่ะมีตลอดเลยแล้วแล้วก็สวยด้วยช่วงนี้มาสวยแล้วแข็งแรงนะคะช่วงนี้แข็งแรงแล้วสวยอันนี้เป็นไก่เหวินซานะคะไก่เหวินซาเป็นไก่ไข่ที่ใช้เนื้อด้วยแล้วก็ใช้ไข่ด้วยไข่ดกไข่ดกแล้วก็แข็งแรงอึด
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แล้ว
เนื้ออร่อยที่สุดไหมครับ
เนื้ออร่อยที่สุดค่ะอันนี้เนื้ออร่อยที่สุดเอ่อเขาบอกว่าเนื้อไก่เบตงอร่อยแล้วนะคะเนื้อไก่เหวินซาอร่อยกว่าหวาน
อืม
เนื้อหวานแล้วก็เนื้อหวานแล้วก็มันน้อย
ค่ะ
เนื้อหวานมันน้อยหนังนะคะหนังติดมันได้น้อยมากแล้วก็เนื้อหวานมาก
ค่ะ อายุเท่าไรนะเจ๊ไซซ์เนี้ย
อันนี้อายุหนึ่งเดือนกว่าๆค่ะหนึ่งเดือนกว่าๆราคาตัวละร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ อา ค่ะ มีเยอะนะ
มีเยอะค่ะมีเยอะ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะ?
มีเข้ามาตลอดค่ะมีตัวใหญ่ด้วยนะคะตัวใหญ่ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่ก็มี
ค่ะ ค่ะเอาตามไซซ์นะ
ตามไซส์ค่ะมีไซส์ใหญ่ด้วยตอนนี้มีเอ่ออีกอย่างหนึ่งค่ะไก่เหวินซาเนี่ยมีทั้งตัวผู้ตัวเมียคละเพศกันอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ อา
อ่าดูได้ดูดูดูตัวผู้ได้ตัวผู้หัวมันจะแดง
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นไก่เหวินซานี่คือจะขึ้นขึ้นเพศเลยหัวจะแดงขึ้นมาเลยจะมีหงอนขึ้นมาเลย
อา มีหงอน
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดนี่ตอนนี้ยังไม่หงอนหงอนยังไม่ออก
อา
จะไปออกตอนเป็นสาวแล้วถ้าเป็นเป็นเป็นพันธุ์ไฮบริดแต่ถ้าเป็นไก่เหวินซานี่คือบอกบอกออกเพศได้เลยมองเห็นเลยว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ค่ะ อา ค่ะ มีหงอนตั้งแต่เล็กเนี่ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะมีหงอนตั้งแต่เล็กเลยคือออกเพศเลยมองเพศได้เลย
ค่ะ
มาดูได้นะคะ มีเยอะที่ร้านมีเยอะ อันนี้เป็นไก่แจ้นะคะ ไก่แจ้เตี้ย สีขาว
ค่ะ
ตัวละสองร้อยห้าสิบ มีสองคู่นะคะ
ค่ะ
มีผู้ตัว มีผู้สองตัว มีเมียสองตัว
อา
ขาวสะอาด
ค่ะ ขาวล้วนเลย
ขาวล้วนเลย ไก่ประมาณสามเดือนค่ะตัวนี้ ไก่ประมาณสามเดือนตัวละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ คู่ละห้าร้อย
ไก่แข็งแรงนะคะ
เหรอคะ?
คู่ละห้าร้อยค่ะ ไก่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
อ่า ไก่นี่เราจะดูว่าสมบูรณ์แข็งแรงขนาดไหนนี่ดูที่ลูกตามัน
อา
ถ้าเกิดตาเขาทำท่าเริ่มหลับหรือว่ามีน้ำตานี่คือไก่เริ่มป่วย
อืมตาไม่ใส
แต่ถ้าเกิด
อย่างงี้เหรอคะ?
ตาไม่ใสค่ะ แต่ถ้าเกิดไก่เริ่มป่วยนี่เราจะรักษาได้ง่ายกว่า
อา
หยอดยาก็หายแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้น้องนั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือจะรักษายากละ
อา
จะเอาไม่ค่อยอยู่
ค่ะ
แต่ก็ไม่แนะนำให้ฉีดยานะคะ ไม่ไม่แนะนำให้ฉีดเวลาน้องป่วย เพราะว่าบางทีเอาไม่อยู่ก็จะน็อกได้เลย อันนี้เป็นไก่เหวินซาค่ะ ไก่เหวินซาหรือว่าไก่ไหหลำ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
อันเดียวกัน ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ค่ะ
ค่ะมีไซซ์ใหญ่
ไซส์นี้คือใช่ ไซส์นี้คือไซส์สองร้อยห้าสิบ มีผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ <chuckles>
ผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
กินใหญ่เลย
กินใหญ่เลย แข็งแรงค่ะ แข็งแรง ไก่แข็งแรง
<laughs> ค่ะ อะฮะ
เอ่อ มี เอ่อ จากฟาร์มนะคะ บอกมาว่าไก่เหวินซานี่ไข่เร็ว ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์สามเดือนครึ่งก็ไข่แล้ว
โอ้โฮ สาม เดือนครึ่งเองเหรอคะ?
อืมสามเดือนครึ่งไข่แล้วเลี้ยงสมบูรณ์สามเดือนครึ่งไข่
อา
ได้ได้กินไข่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆก็เหมือนกับไก่ไข่ทั่วไปคือประมาณหกเดือนเลย
ค่ะ อา
แต่ตัวนี้สมบูรณ์ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ อันนี้เป็นไก่แจ้นะคะ ไก่แจ้ขาวหางดำ
ค่ะ
ไก่แจ้เตี้ยขาวหางดำ ตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
คู่เมียค่ะ คู่เมีย
ค่ะเป็นคู่กันเลยนะ
เป็นคู่กันค่ะ เมียสีขาว ขาวล้วนนะคะ ตัวเมีย
ค่ะ
ไอไอไอตัวผู้อันนี้ อันนี้เป็นตัวผู้
ข้างหน้าคือตัวผู้
ใช่ค่ะ หางดำนั่นคือตัวผู้
เริ่มจะไข่หรือยังนะคะ?
ยังค่ะ ยังยังไม่เริ่มไข่ เพราะว่ายังยังไม่ไม่เป็นสาวเต็มที่ตัวนี้
ยังนะ
ยังไม่เป็นสาวเต็มที่
ค่ะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะ คู่ละเจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นไก่แจ้เตี้ยนะคะ ไก่แจ้เตี้ยเหมือนกัน
ค่ะ อา
เอ่อ มีเป็นสีแดงแล้วก็เป็นขาวหางดำ
ค่ะ
มีดอกสร้อยนิดหน่อย สร้อยที่คอนิดหน่อย อันนี้ตัวละสามร้อยห้าสิบคู่ละเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ ขาสั้นนะคะ สวยสวย อันนี้เริ่มไข่แล้วค่ะ ตัวเล็กมาก ตัวนี้ตัวเล็ก
ค่ะ
เริ่มไข่แล้วตัวนี้
ไก่ก็มีตลอดนะคะ
มีตลอดค่ะ มีเข้ามาสับเปลี่ยนเข้ามาตลอดค่ะ บางทีเอ่อออกออก ออกรายการแล้ว
อา
พอออกไปปั๊บ
<chuckles>
ขายปุ๊บ ลูกค้าก็ตามมาปั๊บ อ่ะ ขายไปแล้ว
หายไปแล้วแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ
เออ มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไก่แจ้เตี้ยนะคะ ไก่แจ้เตี้ย
ค่ะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ ไก่สาว ไก่ประมาณเอ่อห้าเดือนห้าเดือนกว่าห้าเดือนหกเดือนนะคะ
อา
ประมาณนี้
ค่ะ
เริ่มไข่แล้วค่ะ ไก่เริ่มไข่แล้ว ตัว
วันนี้ก็จะเป็นคู่ละ เจ็ดร้อยเนาะ
คู่ละเจ็ดร้อยเหมือนกันค่ะ ตัวละสามร้อยห้าสิบคู่ละเจ็ดร้อยแต่
ค่ะ ค่ะ เริ่มไข่
ค่ะ ถ้ามาแล้วลูกค้าชอบใจเอาตัวผู้ตัวนี้ เอาตัวเมียตัวนี้ก็สลับได้นะคะ
ค่ะ
สลับได้ เอาที่ชอบ
อา สลับสีสลับคู่ได้
สลับสีสลับคู่ได้เจ๊ให้
ค่ะ
อันนี้เป็นนกกระทาไข่นะคะ
ค่ะ
นกกระทาไข่อายุสี่สิบห้าวัน อ่าเอาไปปรับเอาไปปรับสภาพสักประมาณสิบวันหรือยี่สิบวันเขาก็ไข่แล้วค่ะ
อ๋อใกล้ไข่แล้ว
เพราะว่าน้องได้อายุแล้วค่ะ น้องได้อายุแล้ว เป็นตัวเมียล้วนๆนะคะ ไม่มีตัวผู้
ค่ะ
เราเลี้ยงไว้สำหรับกินไข่โดยเฉพาะ ไว้ให้น้องออกไข่โดยเฉพาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวผู้นะคะ เอาตัวผู้มาใส่ แล้วก็จะจะทำเป็นนกกระทาเนื้อ เอ้ยนกกระทาเชื้อ
ค่ะ
ทำเป็นนกกระทาเชื้อแล้วเราเพาะเป็นไข่ เพาะเป็นลูกออกมา แล้วก็ทำขยายพันธุ์ได้เลย อีกทีนึง
ค่ะ ตัวเท่าไรนะคะ?
ตัวละห้าสิบบาทจ้ะทุกตัว ตัวละห้าสิบบาท
มีเยอะเลยนะวันเนี้ย
มีเยอะค่ะ มีเยอะ มีตลอดด้วยค่ะ
ค่ะ
นกกระทามีตลอดนะคะ
ค่ะ
มีเข้ามาไม่ขาดเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นนกคุ้มนะคะ เขาเรียกว่านกคุ้มญี่ปุ่น
ค่ะ
นกคุ้มญี่ปุ่น
ค่ะ
เราถ้าเป็นบ้านเราก็จะเลี้ยงไว้สำหรับเสริมฮวงจุ้ย
ค่ะ
เสริมฮวงจุ้ยเขาจะเลี้ยงคนละคู่ ผู้ตัวหนึ่งเมียตัวหนึ่ง
ค่ะ
เสียงร้องมันจะเสียงเบาๆ
<chuckles> เต็มกล้อง
เสียงเบาเสียงน่ารัก เสียงเบาๆ เสียงเพราะ
ค่ะ
เลี้ยงไว้สำหรับเสริมฮวงจุ้ย แล้วไข่มันก็กินได้นะคะ แต่ว่าไข่มันจะใบเล็กกว่าใบไข่นกกระทานิดนึงแต่ความอร่อยไข่นกคุ้มอร่อยกว่า
ค่ะ
เพราะมันเหนียว มันเหนียว
<chuckles>
ไข่นกคุ้มมันเหนียวค่ะ มันเหนียว มันไม่ลุ่ยเหมือนกับนกกระทา
ค่ะ อา มีหลายสีเลยนะ
มีหลายสีจ้ะ มีทั้งผู้ทั้งเมียคละเพศกันอยู่ในนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทจ้ะทุกตัว
ค่ะ ค่ะ เห็นไข่แล้วด้วย น่ะ เห็นมีไข่เลย
ไอไอตัวที่เห็นหลังเป็นแผลนั่นคือเขาจิกหลังกันนะคะ เพื่อที่ว่าตัวผู้ตัวผู้ก็จะจิกผสมพันธุ์
อา
หลังก็เลยถลอก
ค่ะ
อันนี้ไก่สามสายนะคะ ไก่สามสาย ไก่สามสายเลือด เป็นไก่ที่อึดมาก อึดมากเขาจะไม่ค่อยเป็นอะไรเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เจ๊ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กตั้งแต่ออกจากไข่เลย ไม่ไม่ได้ไม่ได้อบไฟเลยนะคะ แข็งแรงมากอึดมาก เป็นไก่สำหรับใช้เนื้อค่ะ ส่วนมากแล้วจะขายช่วงก่อนตรุษจีนสามเดือน
ค่ะ อืม
ก่อนสารทจีนสามเดือน
ค่ะ
ลูกค้าจะมาซื้อไปเตรียมกัน ตัวละห้าสิบบาทนะคะ ขายอยู่ตัวละห้าสิบบาท เริ่มต้นจากสี่สิบห้าบาท แต่ตัวเนี้ยเขาโตแล้ว เขาเป็นเขาเป็นไซส์ที่โตแล้ว มาได้สักประมาณสามอาทิตย์แล้วค่ะ
ค่ะ
เจ๊ก็เลยขายตัวละห้าสิบ แต่ถ้าน้องน้องมาเพิ่งมาก็จะขายตัวละสี่สิบห้าบาท
ตามไซซ์ ค่ะ
น้องมาวันแรกนะคะ จะขายสี่สิบห้าบาท แต่อันนี้เจ๊เอาค่าอาหาร อันนี้เป็นเป็ดไข่นะคะเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็ดไก่กาเอ่อเป็ดไข่กากีคัมเบลเขาเกิดมาเพื่อไข่ค่ะถึงพอเอ่อเขาได้อายุเขาก็จะไข่อ่าเป็ดอันนี้จะเริ่มไข่ในช่วงอายุหกเดือน
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงถึงหกเดือนแล้วก็จะไข่ค่ะเริ่มแรกของการเลี้ยงเป็ดไข่นะคะอย่าเพิ่งลงน้ำนะคะให้น้ำนิดนิดเดียวให้กินน้ำหน่อยเดียวเพราะว่าน้องไม่รู้หรอกว่าน้องน้องจะตุยเพราะว่าถ้าเกิดน้องลงน้ำแล้วน้องจะแอบเล่นน้ำเลยอาบน้ำเล่นน้ำเลยพอน้องเล่นน้ำปั๊บน้องตุยเลย
ค่ะ อา
น้องเล่นน้ำไม่ได้เขาเขาขนเขายังไม่แข็งพอที่จะทำให้ขนเปียกเอ่อขนแห้งได้เขาก็เลยจะไม่ไม่ปลอดภัยสำหรับเขาทางที่ดีคือให้เลี้ยงน้ำนิดเดียวพอตัวละอ่าสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ บาท
ตัวละสี่สิบบาททุกตัวค่ะอันนี้เป็ดอี้เหลียงนะคะเป็ดอี้เหลียงเป็นเป็ดใช้เนื้อคละเพศอ่ามีทั้งผู้ทั้งเมียรวมกันอยู่ในนี้นะคะตัวละห้าสิบห้าบาท
ค่ะ ตัวละ ห้าสิบห้า
จ้ะตัวละห้าสิบห้าบาทคละเพศผู้เมียค่ะมีเยอะค่ะมีเข้ามาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ มีเยอะนะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็ดใช้เนื้อนะคะเป็ดเป็ดอี้เหลียงนี่เป็นเป็ดใช้เนื้อเป็นเป็ดที่ตัวโตโตมากตัวประมาณถึงสี่กิโลเขาจะตัวขาวแล้วก็ปากเหลืองคือเป็ดอี้เหลียง
ค่ะ จะมีทั้งเพศผู้เพศเมียไหมคะ?
ผิดผู้เพศเมียคละกันอยู่ในนี้ค่ะคละเพศกันอยู่
อ๋อคละกัน ค่ะ
อันนี้ห่านนะคะอันนี้เป็นห่านเป็นห่านอ่าห่านเทาห่านเทาทั้งมีทั้งเพศผู้เพศเมียนะคะถ้าเป็นห่านเนี่ยเจ๊สามารถดูให้ได้นะคะว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าสนใจลูกค้าอยากได้ตัวเมียเจ๊ก็จะดูตัวเมียให้เป็นตัวผู้ก็จะดูตัวผู้ให้แล้วก็ชัวร์จะดูเพศให้ได้ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะห่านเทาราคาสามร้อยห้าสิบบาททั้งผู้และก็เมียนะคะห่านขาวห่านขาวตอนนี้ตัวละหกร้อยบาทจ้ะตอนนี้ห่านน้อยถ้าเป็นช่วงที่ห่านเยอะก็จะเหลือแค่ตัวละห้าร้อยบาทแต่ช่วงนี้ห่านน้อยนะคะห่านน้อยก็เลยตัวละหกร้อยบาทเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อของไม่เข้า
อืม
ของไม่เข้าห่านมันน้อย
ค่ะ
แต่ช่วงที่เยอะๆก็จะเหลือแค่ตัวละห้าร้อยบาทมาดูกันได้ค่ะมีทั้งผู้และก็เมียคละเพศกันอยู่ในในในกรงเนี้ยค่ะคือถ้าจะเอาก็เจ๊จะดูให้ได้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียดูได้ชัวร์ค่ะมีจะมีอาหารนะคะส่วนอาหารก็จะมีอาหารไก่เล็กไก่เล็กนี่จะเราจะมีอาหารโปรตีนสูงไก่เล็กโปรตีนสูงเอ่อไก่เล็กเนี่ยต้องกินโปรตีนสูงก่อนเพราะว่าเราจะต้องกระตุ้นให้มันโตเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไก่มันกินเก่งกระตุ้นให้โตเร็วเขาก็จะได้มีภูมิต้านทานเยอะแล้วก็ไม่ตายมีทั้งอาหารมีอุปกรณ์ในการเลี้ยงนะคะถ้วยข้าวถ้วยน้ำไก่
ค่ะ ค่ะ
มีอาหารนกค่ะอาหารนกอาหารไก่นกขุนทองก็มีนะคะอาหารกระต่ายมีนะคะมีแคลเซียมแคลเซียมก็มีนะคะแคลเซียมนกแคลเซียมไก่แล้วก็มีเอ่ออันนี้คือ
ค่ะ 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 อะไรเอ่ย
เอ่อกระดองปลาหมึกบดผสมกับเปลือกหอยแล้วก็มีขี้ปลาหมึกด้วยจะทำให้เอ่อเป็นบำรุงกระดูกบำรุงขนแล้วก็บำรุงไข่
อ๋อ บด ค่ะ อ๋อ ก็คือผสมข้าวเหรอคะ?
ใช่ค่ะผสมข้าว
ผสมไอ้อาหารอะนะให้เขาได้เลยค่ะ
ผสมอาหารได้เลยค่ะ อาหารปลาก็มีนะคะ
อ่าอาหารปลาค่ะ
อาหารปลาเป็นปลากินพืช ปลากินเนื้อ
ค่ะ
ใช้ขายของ ซี พี ค่ะใช้ขายของ
ค่ะ
ซี พี
ค่ะ มีครบเลยนะสำหรับอุปกรณ์การเลี้ยง
ถ้วยข้าวถ้วยน้ำมีครบค่ะ
ค่ะ
บิลเล็ตก็มีนะคะสำหรับนกขุนทอง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสำหรับนกขุนทองสำหรับนกหงส์หยก นกเลิฟเบิร์ด
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ร้านเปิดทุกวันทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงห้าโมงเย็นค่ะแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นซอยสิบเอ็ดท้ายซอยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ซอย ค่ะ